รอลุ้นตู่ปิยวดีควงมาวินไหว้เจ้าพ่อเสือขอพรมีลูกหนึ่งปีมีแค่ครั้งเดียว เป็นอีกหนึ่งคู่ที่น่ารักและมักจะมีกิจกรรมทำด้วยกันอยู่บ่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นการช้อปปิ้ง กินอาหารอร่อยๆ หรือโมเมนต์ของสามีภรรยาที่ดูแล้วต้องอมยิ้มตามไปด้วยค่ะสำหรับคู่ของตู่ปิยวดีและสามีหนุ่มมาวินทวีผล หลังจากทั้งคู่เข้าพิธีฉลองมงคลสมรส สุดชื่นมื่นไปเมื่อตุลาคมปีที่แล้ว หลายคนก็แอบลุ้นแอบเชียร์ให้มีข่าวดีเรื่องทายาทสักทีค่ะ งานนี้น่าจะพอมีลุ้นแน่ๆ เมื่อทั้งคู่ควงกันไปไหว้ขอพรให้มีลูกที่ศาลเจ้าพ่อเสือ ซึ่งหนึ่งปีจะขอได้เพียงแค่หนึ่งครั้งเท่านั้น คือในวัน สิบห้า ค่ำเดือนหนึ่ง ซึ่งในภาษาจีนเรียกว่าวันจับโง่แม้ ตรงกับวันอาทิตย์ที่ ห้า กุมภาพันธ์นี้พอดิบพอดี โดยทั้งคู่ได้จัดเตรียมของไหว้แบบจัดเต็มตามประเพณีความเชื่อของจีน พร้อมกับระบุข้อความว่า การไหว้ขอลูกที่ศาลเจ้าพ่อเสือ จะขอได้เพียงวันเดียวของปี ซึ่งก็คือวัน สิบห้า ค่ำเดือนหนึ่ง ในภาษาจีนเรียกว่าวันจับโง่แม้ ซึ่งในพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตรงกับวันอาทิตย์ที่ ห้า กุมภาพันธ์ วันนี้ศาลเจ้าพ่อเปิดให้ไหว้ถึง ยี่สิบสาม นาฬิกานะคะ งานนี้เหล่าคนบันเทิงและแฟนๆ ต่างส่งกำลังใจและร่วมอวยพรขอให้พรของทั้งคู่สำเร็จสมหวังดังที่ตั้งใจเอาไว้ค่ะ